สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการกำจัดไรแดงและเพลี้ยแป้ง ไรแดงคืออะไร ไรแดงเป็นแมงไม่ใช่แมลงนะครับเนื่องจากมันมีแปดขา มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้นะครับจนต้นไม้ค่อยๆผอม แก่นและ แคะ จนตายไปนะครับตัวไรแดงนี่ไม่มีปีก นะครับแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มซึ่งในที่นี้เราจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเพี้ยแป้ง หรือมิลลี่บัคลำตัวปกคลุมด้วยผงแป้งนะครับ มีขาเนี่ยรอบตัวเลย เคลื่อนไหวค่อนข้างจะช้า มันก็จะมีลักษณะการทำลายต้นไม้เราก็คือดูดน้ำเลี้ยงเช่นเดียวกัน แต่ เพี้ยแป้งเราจะสังเกตเห็นได้ชัดกว่าเนื่องจากมันจะปกคลุมด้วยแป้งสีขาว วิธีการกำจัดในสูตรของผมนะครับหรือสูตรที่คล้ายๆบางท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่เสนอมา แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับมันมีอีกหลายวิธีที่จะกำจัด หากใช้วิธีนี้ ก็ได้นะครับขอให้เป็นอีกช้อยหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ ส่วน ยาฆ่าแมลงนะครับที่สังเกตโดยส่วนใหญ่แล้วบางทีมันฆ่ามันไม่ได้เพราะมันไม่ใช่แมลงมันคือแมง วิธีของผมคือเอาน้ำสะอาดหนึ่งชาม ผงซักฟอกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงแป้งที่ทำจากแป้งเย็นนะครับ เทลงไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ให้ปริมาณที่เหมาะสมทำการคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ใช้สเปรย์ฉีด ถ้าเป็นไม่ได้ให้ซื้อหัวพ่นสเปรย์ที่เป็นแบบอุดตันยากนะครับถ้าเป็น หัวสเปรย์ที่เป็นขวดพลาสติก อันนั้นจะอุดตันค่อนข้างง่าย ใช้หัวพ่นมันจะมีหัวพ่นขายนะครับที่เป็นหัวเหล็ก อันนี้จะอุดตันยากกว่า เราจะสังเกตพฤติกรรมนะครับ จากในภาพผมก็จะมีภาพให้ดูนะครับว่าเมื่อโดน ที่เราผสมมาเราไปฉีดพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ ก็จะมีการทำลายตัวไรแดง และตัวเพี้ยแป้ง ก็จะทำให้เขาเนี่ย ตายอยู่ตรงลำต้นไม้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำลายต้นไม้เราด้วยนะครับต้นไม้เราก็ยังอยู่ต่อไปได้นะครับ แต่ทำการฉีดแบบนี้นะครับ ครั้งละหนึ่งวัน จำนวน สามครั้งนะครับจะวันเว้นวันหรือ เช้าวันนี้เช้าพรุ่งนี้เช้ามะรืนนี้สามครั้งก็จะทำให้ต้นไม้เรารอดจากเงื้อมือของไรแดงและเพลี้ยแป้ง เพราะพวกนี้จะค่อยๆเฉาตายตัวเองนะครับตัวไรแดง ต้นไม้เนี่ยถ้าเราเห็นช้าบางครั้งต้นไม้มันจะฟุบเราก็เอาหัว นะครับขึ้นไปปลูกใหม่ได้นะครับ เมื่อเรากำจัดเสร็จแล้ว บางต้นไม้มีอาการฟุบนะครับแต่ที่ผมทำเนี่ยผมจะให้ดูว่ามันไม่ฟุบนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่ทำการทดลองนะครับ ที่โดน เพลี้ยแป้งทำลายนะครับอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูในการแช่ให้ดูนะครับ แล้วก็ สามารถเอามาปลูกใหม่ได้ครับ เอามาเพาะชำได้ใหม่ต้นไม้ไม่เป็นอะไรครับ นะครับ อันนี้คือภาพที่ต้นไม้ที่เราเอามาชำหลังจากที่ฉีดไปแล้ว สามสี่ วันนะครับก็ยังเป็นปกติครับต้นไม้ไม่มีการเฉาอะไรทั้งสิ้นครับครับขอบคุณครับ